เคยสงสัยไหมว่าทำไมการจดบันทึกด้วยมือถึงช่วยให้เราจำข้อมูลได้ดีกว่าพิมพ์บนคอมพิวเตอร์ การจดบันทึกด้วยมือสามารถกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประมวลผล และการจัดเก็บข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การวิจัยจากมหาวิทยาลัยพรินสตันและ UCLA พบว่า นักศึกษาที่จดบันทึกด้วยมือ จะมีความเข้าใจและจดจำเนื้อหาได้ดีกว่า เมื่อเราจดด้วยมือ สมองต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อแปลงข้อมูลที่ได้ยินให้เป็นคำพูดที่สั้นและกระชับ นี่คือการฝึกความคิดวิเคราะห์ที่สำคัญ ในขณะที่การพิมพ์มักจะเป็นการถอดความแบบตรงๆ ไม่ต้องคิดมาก นอกจากนี้การจดบันทึกด้วยมือ ยังช่วยให้เราจดจำข้อมูลได้ด้วยการกระตุ้นประสาทสัมผัสในกระบวนการเขียนทำให้เกิดการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างข้อมูลและการจดจำ อย่าลืมว่า แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้า แต่บางครั้งการกลับไปใช้วิธีแบบดั้งเดิมก็อาจให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ